ซอยหน่อไม้ แล้วก็ตำใบย่านาง เอาน้ำใบย่านางใส่ลงไปในหน่อไม้ คั้นน้ำลงไป ตำข้าวเหนียว แล้วก็เอาคั้นเอาใส่น้ำแล้วก็ใส่ลงไป มีหมู มีพริกแกง มีซอส ซีอิ๊ว น้ำปลา ผงชูรส เกลือ แล้วก็ใส่ใบชะพลูกับใบแมงลัก แล้วก็คนให้เข้ากัน พริกขี้หนูไว้โรยหน้า คนให้เข้ากัน แล้วก็ห่อใบตองนี่ต้องลนไฟก่อนให้มันอ่อนตรงกลาง จะได้เอาใส่ได้